โอ้สดๆนะครับ อ๋อบ่ได้เสือละละบ่ได้เสือละละจังจำบนฟ้า สุดยอดมากครับพี่น้อง สุดยอดครับ เตง เตง ก็จะมาเปิดวงใหม่ไปอยู่กับเขาไหม ศรีมหาโพธิ์อ่าวาทศิลป์ ไปไหม <laughs> ฟังซื้อเป็นตะมวนเนาะ โอ้บรรยากาศ บรรยากาศหลังเวทีนะครับ ปังๆนะเบิร์ดวันนี้ปังๆนะ ขอให้ปังๆขอให้ปังโอ้ยกระเป๋าอยู่ไหนอ่ะ
บ้าน
เหรอ เพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะกลับ ช่วง บ่ายๆ ตอนเย็นเอามาด้วยไหม
เอามาเอามาให้ก็ได้
เออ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 
ไอ้อีพอแล้วผู้ใหญ่บ่
ฮะ
อีพอ
บอผู้ใหญ่เด้นอก
ผู้น้อยซ้ำซ้ำบังนี่บ่
ประมาณนี้ล่ะเออประมาณนี้
จะใส่เสื้อไซส์ เอ็ม ไหม
น่าจะเอ็มเพราะว่าตัวแกเล็ก
เออเสื้อ
ต้องป่วย
เอาให้เอ็มให้
เออโอเค thank you ปังๆนะวันนี้นะ นี่ไงหน่อยเฮ้ยไม่หน่อยขึ้นมาเตเว่น
เอายัง
อุ้ยสวยเนาะ
ตรงนี้ นี่ สร้างเรียนเอ็นอยู่ สร้างเฮ็ดเล็บให้
บอก
แต่ว่าเฮ็ดเล็บบ่ได้ย่านว่าเล็บสิหักเลย
เออ
งัดว่าซั่น
เอาบ้างอยากรุ่นแล้ว
นี่ก็เฮ็ดพุ่นนิ้วตีนเพิ่นนิ้วมือเพิ่นพุ่นเห็นบ่ อ้าวพุ่นน่ะเห็นบ่
นิ้วมือกับเงาหนาเขาบอกเข้ากันแท้
ยังก่อน
ไม่กินไปข่าว
นิ้วมือกับหนาเขาบอกเข้ากันแท้
ไม่กินแล้ว
ที่ไหนใช่กินข่าว
โอ้กินหมดเมื่อกี้กับซอแล้วก็มาหนึ่ง เจ้าหน้าที่ไปอาบน้ำ เรียบร้อย เอ้า เอ้า ขึ้นได้มา ขึ้นได้มาก่อน อ๋อ โอ้หอน สิไปอาบน้ำ มาถึงกี่โมง
มาถึงเมื่อกี้
เหรอ
เออเมื่อกี้นี่
เหรอ
แล้วค่อยได้ตัวดีแล้วพี่
ใส่มาเบิ่งแหน่ เลขข่อยบ่จัก ห้าเจ็ด ข่อยซื้อแต่เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดแค่นั้น เอออันนี้คือจะจับให้มื้อนั้นล่ะ ทำนี่ล่ะ เอาอีอีหลาบ่ทันตื่นได้เนาะ
ตื่นแล้วกำลังกินข้าวอยู่ซีเจอยู่ เดี๋ยวมา
อ๋อ เดี๋ยวก็มานี่บ่
แม่น
สิอยู่ไหนบ่ฮอดติ โอ้ เอฟซี
พัดลมเด้
ฮะ
บ่ฮ้อนดอก
เอฟ ซี มาละ เอฟ ซี มาละ เอา จักสี่โมงสิมาอาบน้ำ อ้าวแบ่งกันบ่ถือละห้าแดกดาก โอ้ แบม ตื่นไป สวัสดีครับสวัสดีครับฮะ
ยังบ่ได้นอนอยู่
เฮ็ดหยังบ่ได้นอนเฮ็ดมาไล่บ่
เฮ็ดหลายแนวอยู่ค่ะซ้อมเต้นแล้ว
ป๊า ด คิดถึงจังเลย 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 คิดถึงจังเลย
มีกับข้าว
โอ้ยอย่าบอกเรื่องเขา กินอยู่มืดมือกินมากับสอบเมื่อกี้นี่
เมื่อวานแม่หน่อย ข้าว
ฮะ
แล้วเดี๋ยวไปกินข้าว
ป้าดาจัดเต็มเลย
บ่
นี่ป้าดาจัดมาให้เต็มเลยวันนี้
เดี๋ยวเจอกันอีกเดี๋ยวสิไปอีกอยู่ช่วงพุ่นละหลัง
จัดเต็มพ่อ ห่อข้าวมาให้กิน
หลังหนังค่ายอ้อซ้ายพุ่นละจังว่าง ไปจัดคอนเสิร์ตอีก
กับข้าวอยู่ในรถผมเอาไว้ข้างในอย่ามันเสีย
โอ้เศร้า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 
นี่มาพูดนี่นี่กับเขา
ตอนแรกอยู่ข้างนอกเลย ที่แรกที่แรกอยู่ข้างนอกผมเอาไปไว้ข้างในอย่ามันเสีย
ป้าดาห่อมาให้
แรงแรงพุ่นละ
เราใส่ถุงแบบถุงใหญ่ๆที่เคยใส่น่ะ
แรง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  มื่นมื่นก็สิกลับประมาณเที่ยงเที่ยงตื่นขึ้นก็สิกลับอุบล ไปเฮ็ดเวียก โอ้เตรียมงาน ว่างก็ไปเด้อผู้ใดว่างก็ไปเด้อแม่กะโม่ว่างก็ไปเด้อ เรียนเชิญทุกคนเลย สวัสดีครับโอ้ ไม่แซงจะปักรักอยู่นี่เล่นบ่ เอารถเขามาจังหน่อย สิไปอาบน้ำแล้วล่ะ ลูกสาวมาแล้วกำลังมาแม่นบ่ ได้ยินข่าวว่ากินข้าว ปานเราเห็นคักๆเนาะทางหน้าเห็นไป ย่างไปเบิ่งแม่ ย่างไปเบิ่งแม่เราเฮ็ดคักคัก เฮ็ดแบบว่าบัตรบัตรพี่สิงห์เลยแหมเข้ามาอั่นแหม
เดี๋ยวจะง่อยเลี้ยวไปเบิ่งเลย
เออ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับเออจะจะมาจอดนี่ล่ะจักหน่อย เพราะว่ามันสิมีหม้องจอด ฮะ เดี๋ยวสิเพิ่งอาบน้ำก่อน ฮะ บ่มาจอดผิดแล้วมันจะไกล ขึ้นรถนอนรถรถ เอาเมื่ออาบน้ำก่อน เดี๋ยวมาครับสวัสดีครับ